ด็อกเตอร์ฮีโร่ช่วยบรรเทาทุกข์ให้สาระความรู้เรื่องโรคติดต่อที่สำคัญกับเด็กไทย ความรู้เรื่องโรคติดต่อที่สำคัญตอน โรคพิษสุนัขบ้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยด็อกเตอร์ฮีโร่ช่วยจัดการกับสุนัขตัวนั้นที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ
อุ้ยระวังนะน้องมะลิ ขังไว้ซะเลย นี่แน่ มารู้จักโรคพิษสุนัขบ้ากันบ้าง โดยลักษณะโรคเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่ร้ายแรง เป็นแล้วเสียชีวิตทุกราย สาเหตุของการเป็นโรคพิษสุนัขบ้า เกิดจากการถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้า กัด ข่วน เลียบาดแผล หรือน้ำลายกระเด็นเข้าตา หรือกินเนื้อสัตว์ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้าเข้าไป ปัจจุบันยังไม่มีทางรักษาให้หาย แต่สามารถป้องกันได้ น้องๆสามารถสังเกตอาการของโรคได้อย่างไร ผู้ป่วยจะมีไข้ ปวดกล้ามเนื้อ หงุดหงิด กระสับกระส่าย ไม่ชอบแสง น้ำลายไหล กลัวน้ำ กล้ามเนื้อเกร็ง ต่อมาจะเริ่มเพ้อคลั่ง ชัก สลับกับอาการสงบ จากนั้นจะมีอาการอัมพาตและเสียชีวิตในที่สุด
หนูไม่อยากเป็นโรคพิษสุนัขบ้า เราสามารถป้องกันโรคได้ยังไงคะ
การป้องกันที่ดีที่สุดคือ การหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกสุนัขกัดด้วยคาถา 5 ยอ อย่าแหย่ให้สุนัขโมโห อย่าเหยียบให้สุนัขตกใจ อย่าแยกสุนัขที่กัดกันด้วยมือเปล่า อย่าหยิบจานอาหารสุนัขขณะสุนัขกำลังกิน อย่ายุ่งไม่คลุกคลีกับสุนัขที่ไม่รู้จักหรือไม่มีเจ้าของ และหากถูกสุนัขกัด รีบล้างแผลใส่ยา กักสัตว์ และรีบพบแพทย์ และการป้องกันโรคในสัตว์ ต้องพาสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปี อยากให้ทุกคนพร้อมทั้งสัตว์เลี้ยงของน้องๆ ห่างไกลโรคพิษสุนัขบ้า
ปลอดภัยแล้วนะเจ้าเหมียวน้อยเจ้าหมาน้อย
ด็อกเตอร์ฮีโร่ช่วยบรรเทาทุกข์ให้สาระความรู้เรื่องโรคติดต่อที่สำคัญกับเด็กไทย ความรู้เรื่องโรคติดต่อที่สำคัญ ตอน โรคสุกใส
ด็อกเตอร์ฮีโร่ค่ะเพื่อนน้องมะลิมีตุ่มขึ้นที่ตัวแล้วก็หน้าเต็มไปหมดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง โอ้โห ตุ่มขึ้นเต็มตัวไปหมดเลย สงสัยเพื่อนน้องมะลิเป็นโรคสุกใสแล้วล่ะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคสุกใสไปพร้อมๆกันครับ โดยจะมีผื่นแดงขึ้น พร้อมกับมีไข้ ต่อมานูนขึ้น และกลายเป็นตุ่มน้ำพองใส ตุ่มจะขึ้นมากบริเวณลำตัวมากกว่าแขนขา ตุ่มในกลุ่มเดียวกันมีหลายระยะปนกัน ตุ่มที่เกิดขึ้นจะมีรอยบุ๋มตรงกลาง แล้วค่อยๆแห้งไป ในบางรายอาจมีแผลในปากร่วมด้วย โดยแผลที่เกิดจากโรคสุกใสจะไม่เป็นแผลเป็นถ้าไม่แกะสะเก็ด
น้องมะลิกับเพื่อนๆไม่อยากเป็นโรคสุกใสเลยอะค่ะเราต้องป้องกันยังไงบ้างคะ
ง่ายๆเลยครับ 1. รักษาความสะอาด โดยการอาบน้ำล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ ตัดเล็บให้สั้น อย่าแกะหรือเกาแผลหรือตุ่มเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่บาดแผล 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ 3. ถ้ามีไข้สูงให้กินยาลดไข้ประเภทพาราเซตามอล 4. ถ้ามีอาการคันบริเวณตุ่มหรือแผลให้ใช้ยาทาแก้คัน 5. พบแพทย์เมื่อมีอาการรุนแรง อาทิ หายใจหอบ ปวดศีรษะมาก มีไข้สูง ชักหรือซึม ไม่ค่อยรู้สึกตัว โรคสุกใสไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แค่รู้จักการเฝ้าระวัง
เย้ หายแล้วนะเพื่อนรัก